โอเคยังครับ สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วก็สวัสดีคุณพี่นะครับลำดับแรกอย่างอื่นเลยนะครับ ขอมอบก่อนเลยจากทางร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ขอมอบก่อนเลยลำดับแรกเสื้อนะครับอันนี้เบอร์ L แล้วก็2XL นะครับ ไม่รู้ว่าของใครบ้างนะครับ2ตัวไว้ก่อนนะครับเสื้อนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือตามสโลแกนที่เราว่าปลาร้าที่แพงที่สุดในประเทศไทย ซื้อรถเท่านั้นถึงจะได้กินนอกจากนั้น ไม่ได้กินนะครับบิ๊กซีโลตัสนะครับเซเว่นไม่ต้องไปถามไม่มีครับ มีที่นี่ที่เดียวคือซื้อรถแล้วมีแถมนะครับ อันนี้ปลาร้าแพงที่สุดนะครับ
แถมเบียร์ด้วยนะคะหนึ่งลัง
สำหรับวันนี้นะครับเอาเดี๋ยวผมอนุญาตนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยววางก่อนนะ คันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo 2.5 เป็นตัว G นะครับ ปี 2006 นะครับ จดทะเบียนวันที่ 22 ธันวา ปี 2006 นะครับ หรือว่าปลายปี อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือรถใช้งานปี 2007 นะครับ มันข้ามปีมานิดนึงนะครับ คันนี้สีเคยตีอาบนะครับ แต่ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ คันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดพร้อมกับล้อแม็กใหม่ ยางใหม่สีเส้นนะครับ เป็น ยางขอบ 18 นะครับ เห็นไหม ขอบ 18สวยๆแล้วใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้ล้อแบบนี้ก็มีนะครับ ถ้าใครชอบแต่งนะครับ แต่ว่ารานั้น 200 บาทหรือว่า 400 บาทตำรวจแล้วแต่นะครับล้อโผล่อันนี้ อยู่ที่ลูกค้านะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับร้านนะ ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ200 400 แล้วแต่แต่ละสถานีนะครับ
แล้วแต่
จะคุยกันได้
<laughs> มานี้มาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับคันนี้คือคุณพี่นะครับ ที่อยู่จังหวัดวันนี้ศรีสะเกษนะครับอำเภออะไรนะพี่
เบญจลักษณ์
เบญจลักษ์
ผมมาอำเภอนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ศรีสะเกษเนี่ย พูดง่ายๆภาคอีสานนะครับ ทุกจังหวัดครบหมดแล้วเหลือแต่อำเภอที่จะครบทุกอำเภอไหมนะครับ ตอนนี้ จำไม่ได้มันหลายอำเภอนะครับ <laughs> แต่ศรีสะเกษเนี่ยมาแล้ว 2-3 คันนะครับศรีสะเกษเนี่ยนะครับ พี่เป็นไงบ้างชอบรถไหม
ชอบ
เอาบอกภาษาอีสานบ้านเฮาดีกว่านะครับเนาะ เป็นยังไงครับ
ชอบไปเห็นแล้วก็อันมัก มักแล้วก็ไอ
ใจเลย
เพราะว่า ในเมืองทั้ง YouTube นะ
ครับสโลแกนนิพนธ์ออโต้คาร์ว่า
ไอชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
เนี่ยนี่แหละครับคือสโลแกนของนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เรานะครับคันนี้ลูกค้าดาวนะครับ ดาวเยอะนะครับ ดาวก็อยู่ที่แสนกว่าบาทนะครับแต่เป็นแสนหนึ่งค่างวดก็อยู่ที่ 4,000 กว่าบาทใช่ไหม
โอ้ย
ไม่ซับ
2,900
2,900 ใครบอกว่ารถกระบะงวด
2,980
2,900 ไม่มีมาเนี่ยคันเนี้ย 2,900 ครับเนี่ยค่างวด 2,900 บาทจริงเนี่ยของแท้ 2,900 จริง3 ปีนะครับ 3 ปีเอ้ย4
สี่ครับ
4 ปี4ปี
ปีไฟแนนซ์บอกว่า3 ปีไม่ได้ไฟแนนซ์ไม่ให้ไฟแนนซ์ให้4 ปีนะครับ แต่ลูกค้าว่าจะผ่อนไม่หมดถึง 4 ปีหรอก จะแค่ 2 ปีก็ปิดบัญชีแล้วนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ในนามของทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ขอบคุณพี่มากนะครับเอาพี่ฝากให้หน่อยว่าช่องนิพนธ์ออโต้คาร์ยังไง
ครับ
เอาเป็นบ่เนาะ
ชอบเปลี่ยนแบบว่าได้ครับ
โอ้ยเร็วเลยบ่
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากเลยตามไปไม่มีครับไม่ต้องมีสโลแกนยังได้เอาเลย
บ่พอใจเพิ่นเปลี่ยนให้ บอกเลยว่า
เราเล่าก็ได้เราเล่า
ว่าเอาตามที่ความรู้สึก
เออเออ
บอกว่า
ลูกความรู้สึกของลูกค้าเลยอ่ะ
อันไหนที่ลูกค้าบ่ต้องการเพิ่นก็เปลี่ยนให้
เออเออ ครับขอฝากไอ้นิพนธ์ออโต้คาร์เด้อครับ เพราะว่าตัวใดไอ้ สิ่งใดบ่ดีลูกไอ้ลูกค้าซื้อไปแล้วสิ่งใดบ่ดีบ่มักนิพนธ์
มักบ่ชอบ
ครับ
ออโต้คาร์เพิ่นเปลี่ยนให้ถูกใจลูกค้า ครับ
แล้วก็หลังการขายเราก็มีนะครับ ลูกค้าไม่เราไม่ทิ้งนะ
ครับติดตาม
เราไม่ทิ้งนะครับ คือว่าถ้ารถมีปัญหาอะไรจุกจิกอะไรก็เอาไปหาผมได้ หรือว่าโทรหาก่อนโทรหาไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ปุ๊บขี่รถไปหาผมที่นู่นก็ได้เพราะว่าลูกค้าไปมาแล้วนะครับ200 กว่ากิโลไม่มีปัญหาเนี่ยครับควรนำพากันไปนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับเนี่ยคุณพี่นะครับมานำพาไปลองขับกับ
ครับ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  ผมเลยครับพาไปนะครับไปเบิ่งรถอยู่
นั่น เนี่ย
นิพนธ์ออโต้คาร์ครับคุณนะครับทางออกไปขอนแก่นพุ่นนะครับ
ได้เดี๋ยวพาไปด้วย
ออกจากสารคามไปประมาณ20 โลแล้ว
15 กิโล 15 กิโลครับ
15 โล เต็นเพิ่นก็บ่แย่นะครับแต่รถเพิ่นรับรองคุณภาพได้ครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณนะคร
เพราะว่า สมาชิกัต้องการหรือลูกค้าต้องการแบบไหนเพิ่นก็ให้ทำใจตาม
บ
ลูกค้าที่ต้องการครับถือว่าโอเคครับ
ครับ วันนี้ปลาร้ามาแจกอีกรอบหนึ่งนะครับวันนั้นแจกไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณยานะครับอันนี้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
สำหรับรถเพิ่น ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณสิกลับหรือบ่
นะครับเจอกันใหม่นะครับ ยังครับวันนี้ถ่ายคลิปไปถือไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับว่าผมจะไปส่งที่ไหนอ๋อวันพรุ่งนี้ไปปาจีนนะครับปาจีนกับพี่ธนยศนะครับปาจีนบุรี
บ่
Toyota Vigo Smart Cab ปี 2010 นะครับขอบคุณพี่ที่อยู่ปาจีนนะครับพี่ก็ไม่ได้มาดูรถนะครับก็ วันพรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ